G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับอิงที่ Overclockzone Tips and Tricks นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง SSD กันนะครับ ก่อนอื่นผมขอถามเพื่อนๆก่อนนะว่าปัญหาคอขวดเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าฮาร์ดแวร์ส่วนไหนของคอมพิวเตอร์เราทำให้เกิดคอขวดมากที่สุดนะครับ CPU RAM การ์ดจอไม่ใช่นะครับ ทั้ง 3 อย่างนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีความเร็วสูง มีพลังการประมวลผลสูงนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดคอขวด ไม่ว่าคุณจะมี CPU ที่แรงแค่ไหน แรมเยอะแค่ไหน แรม 100 กิก หรือว่าการ์ดจอคุณจะต่อ 4 ตัว CPU 50 core อะไรก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายข้อมูลทุกอย่างที่อุปกรณ์พวกนี้ประมวลผลจะต้องมาจบที่ Storage นะครับ หรือว่า Hard Disk นั่นเองนะครับ Hard Disk แบบ ทั่วๆไปนะครับที่เขาเรียกกันว่า mechanical hard disk หรือว่า hard disk ที่มีกลไกนะครับหลักการทำงานของมันก็จะมีแผ่น platter นะครับแผ่นจานแม่เหล็กข้างใน แล้วก็มีแขนที่จะเขียนอ่านข้อมูลนะครับมีความเร็วแตกต่างกัน 5,400 7,200 10,000 รอบ หรือว่า 15,000 รอบนะครับทั้งหมดนี้ไม่ว่า Harddisk จะแรงยังไง ก็ต้องยอมแพ้ให้กับ SSD นะครับ SSD คืออะไร เทปนี้เราจะพาไปดูครับ SSD นี้ต่างกับ Harddisk ยังไงหลายๆ คนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ข้อสั้นๆของมันก็คือมันเร็วกว่านะครับ แต่ว่า Tips and Trick วันนี้ผมจะมาลงลึกมากกว่านั้นนะครับ อย่างที่ได้บอกไป Harddisk จะมีจานหมุนนะครับ และทุกอย่างอุปกรณ์ข้างในมันจะเคลื่อนไหวนะฮะ ในที่นี้หมายความว่ายังไงมันเคลื่อนไหวหมุนอยู่ 7,200 รอบนะครับ แล้วถ้าเราไปเอียงมันหรือกระแทกปักแรงๆนะฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดการที่แขนมันจะเขียนข้อมูลผิดพลาด Harddisk พังนะครับ ในที่นี้ข้อเสียของ Harddisk ก็คือในส่วนของ การไม่รองรับการแรงกระแทกนั่นเองนะครับ ในส่วนของ SSD นั้น ดีกว่าตรงที่ SSD นี้ไม่มีส่วนไหนที่เคลื่อนไหวเลยนะครับ ข้างในจะเป็นในส่วนของชิปนะฮะ แตกต่างกันก็คือ Harddisk เราจะใช้ จานหมุน ส่วน SSD เราจะใช้ NAND Flash นะครับ NAND Flash คืออะไร NAND Flash ก็คือ Memory ชนิดหนึ่งนะครับ มี Memory หลักๆ 2 ประเภทคือ Volatile Memory และ Non-Volatile Memory นะครับ Volatile Memory เราสามารถเจอได้ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเช่น RAM นะครับ RAM ก็คือ หลักการเดียวกับ SSD นะครับ แต่เป็นคนละประเภท Non-Volatile Memory ของ SSD นั้นไม่ต้องการไฟฟ้านะครับในการทำงาน ในส่วนของ RAM นั้นต้องการไฟฟ้าตลอดเวลานะครับ เมื่อเราสับสวิตช์ความจำใน RAM ก็จะหายไป แต่ SSD นั้นเมื่อเราสับสวิตช์มันอยู่ยังไงใน state ล่าสุดมันก็จะค้างอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับ ข้อดีของชิปต่างๆ ที่มันสูงกว่าจานหมุนก็คือความเร็ว 1 การประหยัดไฟ 2 และความร้อน 3 นั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้ต่อมานอกจากมีแต่ข้อดีแล้วนะครับ ข้อเสียคืออะไรหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้สำหรับ SSD นะฮะ SSD ถึงแม้ว่าจะไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว ไม่สั่นสะเทือนอะไรไม่มีปัญหากับมันนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันหลัก ๆ แล้วก็คือในส่วนของอายุการใช้งานของ Memory NAND Flash ของมันนั่นเองนะครับ NAND Flash ในที่นี้ทุกอย่างนะครับมีเกิดต้องมีดับ NAND Flash อันนี้จะมีหมดอายุนะครับ โดยที่มันจะสามารถ ยังไงดี ลด performance หรือว่าการทำงานของมันอาจจะด้อยลงไปตามกาลเวลานะครับ ก็คือตัวหนึ่งอาจจะมี limit ทั้งหมดสมมุติละกันนะครับ คือ 300 เทราไบต์หมายความว่าถ้าเราอ่านเขียนครบ 300 เทราไบต์เมื่อไหร่ SSD ตัวนั้นก็อาจจะ เสื่อมสมรรถภาพลงไปนะครับ สมรรถภาพในที่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ประสิทธิภาพของมันในการทำงานก็อาจจะช้าลงหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาในการเขียนหรือว่าที่ซวยๆไปเลยก็คือมันหายไปเลยนะครับ SSD นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Harddisk เวลาพังนะครับอาจจะมีปัญหาเข้าถึงข้อมูลไม่ได้หรือว่าช้านะครับแต่ว่า SSD ถ้ามันพังอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยนะครับ BIOS ไม่ detect หรือว่าอะไรเลย เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับหลักๆที่ปัญหาก็คือในเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าถ้า power supply เราจ่ายไม่นิ่ง ก็อาจจะมีผลกระทบต่อSSD ได้นะครับถ้ามันเจอฟ้าผ่าแรงๆโป้งชิปพังตัวชิป SSD ไหม้ก็แน่นอนนะครับข้อมูลจาก SSD นั้นก็ไม่สามารถกู้ได้ง่ายๆ เหมือนข้อมูลจาก Hard Disk นะครับแต่ก็ยังสามารถกู้ได้นะครับแต่ว่าวิธีการทำนั้นค่อนข้างยากกว่า ในส่วนของ defragmentation นะครับเป็นอีกปัญหาหนึ่ง อันนี้ผมขอเตือนคนที่ใช้ SSD นะครับหลายๆคนที่อาจจะเรียนคอมมาหรือว่าอะไรที่ชินกับการใช้งาน Harddisk ปกตินะครับ Harddisk ปกตินั้นเราจำเป็นจะต้อง defrag นะครับอย่างเช่นข้อมูล3เทราไบต์เราก็ใช้เวลา defragmentation หรือว่าการเรียงข้อมูลประมาณ 5 วันอะไรอย่างนี้นะฮะก็ถือว่ายาวแต่ว่า Harddisk นะครับทำอย่างนั้น SSD อย่าไปทำนะครับ SSD ในที่นี้ ถ้าเรา defrag มันก็จะเท่ากับมันเกิดการ read write read write read write จนกระทั่งตัว memory มันก็ใช้โควต้าของมันจนกว่ามันจะหมดอายุไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นในส่วนนี้นะครับ SSD จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาเรียกว่า trim นะครับ trim ก็คือการ จัดเรียงข้อมูลอะไรให้ถูกต้องนะครับ เหมือน defrag แหละครับ แต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ trim ในที่นี้ก็ควรจะใช้นะครับสำหรับ SSD เพราะว่าข้อมูลมันจะถูกเก็บเป็นบล็อก ข้อมูลเก็บเป็นบล็อกนี้ trim ก็จะสามารถทำให้ระบบปฏิบัติการของเราสามารถดึงข้อมูลออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ในที่นี้ถ้าเป็น Windows พวก 7 8 8.1 หรือว่า Windows 10 นะครับ จะรองรับฟังก์ชัน trim อยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ใช้ Vista หรือ XP นะครับ ก็อาจจะจำเป็นต้องลงโปรแกรม Driver Bundle นะครับ ซึ่งก็หลักๆนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ ฟังก์ชัน support การ trim เราสามารถสั่งให้ Hard Disk มันSSD ของมัน trim ตัวเองได้นะครับ ในที่นี้ก็ถือว่าเป็น utility ที่ทางแบรนด์ของ SSD ต่างๆ เขาให้มานะครับ เอาเป็นว่า SSD นี้เราจะเลือกมันยังไง มีอะไรแตกต่างกันในแต่ละรุ่น และทำไมเราถึงจะเลือกรุ่นนี้ ต่างจากอีกรุ่นหนึ่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทีนี้เรามาเข้าต่อกันในส่วนของการเลือกซื้อ SSD นะครับ SSD นี้ควรจะเลือกซื้อยังไง มันแตกต่างกันยังไง ถึงแม้มันจะเร็วกว่าจานหมุน แต่ว่า SSD เองแล้วมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับหนึ่งหลักๆ เลยก็คือประเภทของ Memory นะครับ หรือว่าชิปหน่วยความจำที่ใช้ใน SSD นั้นมีคุณภาพแตกต่างกันไปก็ตามราคานะครับ บางตัวก็อาจจะอึด บางตัวก็อาจจะแรง หรือว่าบางตัวก็อาจจะห่วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวไหนห่วย ส่วนตัวผมแล้วก็อาจจะยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรหลักๆสำหรับ SSD มากนะฮะ ที่วางอยู่ข้างหน้าผมก็มีหลาย interface นะครับ interface ของ SSD ทั่วไปหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภท 3 ประเภทสิ พูดยังไงดี ก็คือสำหรับคอมพิวเตอร์ 3 ประเภทนะครับ มี SATA นะครับ ส่วนใหญ่แนะนำเป็น SATA 6 กิกะบิตขึ้นไปนะครับ แต่ในที่นี้ก็ อาจจะยังแรงไม่สะใจหลายคนนะครับ เรายังมี M2 อีกอย่าง M.2 นะครับ ที่บอร์ดสมัยใหม่นี้รองรับนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้มีมาให้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับ นอกจาก M.2 แล้วเรายังมีอีกแบบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นถือว่าเป็นประเภทที่เร็วที่สุดเลยนะครับ กับ SSD แบบ PCI Express นะครับ ตรงนี้จะเป็นเราสามารถเสียบใน PCI slot ได้เลยนะครับ เหมือนพวกการ์ดจออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสาย SATA อะไรพวกนี้มันจะมีจำกัดนะครับ อย่างที่บอกไป6 กิกะบิตนะครับสำหรับ SATA gen ล่าสุดนะครับ SATA ธรรมดา แต่ว่า PCI นี้เรามี bandwidth มหาศาลนะครับ ไม่ติดปัญหาคอขวดที่ interface แน่นอน Memory ที่ต่างกันเราต้องดูยังไงบ้างนะครับสำหรับนักอ่านสเปคในตำนานนะครับ ถ้าเราจะเลือก SSD เราดูข้อ 1 ก่อนเลย IOPS นะครับ หรือว่า IOPS Input Output per second นะครับ ก็แปลตรงตัวว่า จำนวนข้อมูลที่สามารถ transaction หรือว่าสามารถโอนถ่ายได้ภายในวินาทีหนึ่งนะครับ ก็ลองไปดูตามสเปค Data Sheet ของตัว SSD ที่คุณสนใจนะครับ อันนี้ไม่ได้มีแค่ SSD นะครับ แต่อุปกรณ์ทุกอย่างจะมี IOPS หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ component อื่นๆนะฮะ แต่ว่า SSD ก็จะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตัวไหนเยอะกว่าก็คือเร็วกว่านะครับ นอกจาก IOPS ก็ยังจะมีอัตราการโอนถ่ายข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือ sequential read write กับ random read and write rate นะครับ sequential ก็คืออัตราการถ่ายโอนข้อมูลของไฟล์ 1 ไฟล์นะครับ หมายความว่าพวกนี้ Harddisk ที่เราเห็นกันนะครับ ที่เขาโฆษณากันว่า 550 เมกต่อวินาทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็คือ sequential read write อัตราการถ่ายโอนข้อมูลไฟล์ 1 ไฟล์ ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ได้ 20 กิกหรือว่าอะไร 20 เทอะไรก็ได้นะครับ ความเร็วสูงสุดในการถ่ายโอน หรือว่าการเขียนการอ่านนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องลองดูที่สเปคของแต่ละตัว ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ อีกส่วนก็คือ random read and write นะครับ random read and write นี่ก็คือการดึงข้อมูลมาจากในที่ที่ random ตามชื่อนะครับ คือที่ที่มันอยู่กระจัดกระจายกันว่า hard disk หรือว่า SSD ตัวนั้นจะเก่งแค่ไหนในการดึงข้อมูลมาจากที่มั่วๆ แล้วเอามารวมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวัดประสิทธิภาพ performance ของ SSD ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไป SSD นั้นจะมีอายุการใช้งานนะครับ ก็คือใช้ไปสักระยะมันก็จะเสื่อมสภาพลงนะครับ ค่า endurance ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญในการเลือกนะฮะ SSD หลาย ๆ ตัวก็จะมีค่า endurance ว่าใช้ไปได้กี่กิกนะครับ ว่ามาก่อนที่มันจะเสื่อมสภาพ ส่วนบางตัวก็อย่างเช่นรุ่นใหม่ ๆ ที่ใช้ชิปตัวใหม่ ๆ ก็อาจจะมี endurance ที่สูงขึ้นหน่อยก็คือ ระยะการใช้งานของคุณก็อาจจะมีสัก รวมๆแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ เอาเป็นว่าก่อนที่ SSD คุณจะพังหรือ SSD คุณจะหมดอายุค่า endurance พวกนี้ยังไม่ถึงแน่นอนนะครับ คอมคุณเจ๊งก่อนหรือว่าคุณตกรุ่นเลิกใช้ไปแล้วนะครับ SSD ก็อาจจะยังไม่พังเลยกับค่า endurance ของ SSD สมัยใหม่นั่นเองครับ มาเจาะสเปคกันจริง ๆ ดูนะครับ อย่างที่ได้บอกไป 3 ตัวก็มีเก่งคนละอย่างนะครับ คนละราคา คนละประสิทธิภาพนะครับ ถึงแม้จะเป็น interface SATA เหมือนกันก็ตาม เรามาเริ่มที่ตัว Trion นะครับ ล่าสุดหลายๆ คนอาจจะตามข่าวนะครับ ก็ต้องขอบคุณ OCZ ด้วยนะครับ ที่จะส่งมาให้เราทุกตัวเลยนะฮะ เริ่มที่ตัว Trion อาจจะตามข่าวว่า OCZ นี้ Toshiba เขา take over ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Product Line ใหม่ล่าสุดของเขานะฮะก็คือ Trion 100 Trion 100 นี่จะเป็น entry level SSD นะครับ หรือว่าประสิทธิภาพสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่แน่นอนยังไงมันก็เร็วกว่าจานหมุนแน่ๆนะฮะ ตัวนี้จะมีสเปค max read and max write ในโหมด sequential นะครับ โดยที่สามารถอ่านได้เร็วสุดที่ 550 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนได้เร็วสุดอยู่ที่ 530 เมกะไบต์ต่อวินาที ในส่วนของ IOPS นะครับจะอยู่ที่ read นะครับ 90,000 IOPS ส่วน write นะครับอยู่ที่ 64,000 IOPS endurance ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เก่งเลยหลักๆของมันก็คือ endurance นะครับ ก็คือเรื่องความทนทาน ตัวนี้สามารถเขียน Data ได้สูงสุด เขียนอ่านนะครับ รวมอยู่ที่ 219 กิกะไบต์ต่อวันนะครับ เอาเป็นว่าเยอะขนาดนี้ก็ลองคูณกันไปดูนะครับ ว่าคุณใช้กี่ปีก่อนที่มันจะพัง ตัวนี้จะเป็น controller จาก Toshiba NAND Flash จากทาง Toshiba เช่นเดียวกันนะฮะ ถัดมา ตัวนี้จะเป็นตัว Arc นะครับ Arc 100 นี่ก็เป็น entry level เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะออกมาก่อนนะฮะ ตัวนี้หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว เพราะมันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ส่วน read and write ของมันก็จะมีอยู่ที่ 490 เมกะไบต์ต่อวินาที และ 450 เมกะไบต์ต่อวินาที อัตรา input output per second จะอยู่ที่ 75,000 เออจะและ 80,000 นะครับ ตรงนี้ ต่อมา endurance จะอยู่ที่ 20 กิกะไบต์ต่อวันนะครับ อันนี้วันหนึ่งเราสามารถเขียนได้ 20 กิกะไบต์ต่างกับตัว Trion ตัวนี้ที่ Trion มันจะเก่งในเรื่องของ endurance มากกว่านะฮะ ตัวนี้ controller จะเป็น OCZ Barefoot 3 นะครับ ส่วน NAND Flash จะเป็นของ Toshiba เช่นกันนะฮะ ถัดมา ตัวนี้เลยจะเป็นตัวท็อปสุดในตระกูลของ OCZ ในแบบ SATA นะครับ ก็จะเป็นสำหรับพวก Enthusiast เลยนะฮะ หรือว่าคนที่ใช้งานจริงจังตัดต่อวิดีโออะไรนะฮะ ตัวนี้จะมีtransfer rate ก็อาจจะสเปคใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ 550 เมกะไบต์ต่อวินาที ในส่วนของการอ่านและการเขียนที่ 530 เมกะไบต์ต่อวินาที แต่ว่า input output per second นั้นอยู่ที่ 100,000 และ 95,000 นะครับ endurance อยู่ที่ 50 กิกะไบต์ต่อวันนะฮะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือ power failure management plus หรือว่าป้องกันการ ปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าที่ผมได้กล่าวไปที่จะทำให้ SSD พังนะครับ ตัวนี้มีการป้องกันมาให้ด้วยนะฮะ ตัว controller ของมันนะครับก็จะเป็น OCZ Barefoot M00 นะครับตัวนี้ส่วน NAND Flash ก็จะเป็นของ Toshiba เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ก็เป็นเรือธงนะครับก็อาจจะคล้ายๆของตัวที่ผมได้พรีวิวให้ดูตอนแรกหรือว่าตัวที่เรา test ในรายการตลอดนะครับ AMD R7 ก็จะเป็นของทาง OCZ ผลิตให้เช่นกัน นอกจาก SATA แล้วนะครับที่ผมว่าตัว Vector นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ท็อปแล้ว แต่ว่าถ้าอยากแรงกว่านั้น คนที่ใช้งานจริง ๆ เลยนะครับลงทุนหน่อยนะฮะกับ SSD แบบ PCI นะครับตัวนี้ RevoDrive 350 จากทาง OCZ ถือว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดของค่ายเขาแล้วนะครับการทำ Modeling 3D Graphic หรือว่า Audio Video Editing ทั้งหลายนะครับใช้ตัวนี้เหมาะสม โดยค่า Read and Write ของมันไม่ถูกจำกัดคอขวดโดย SATA นะครับอัตราการอ่านอยู่ที่ 1,800 เมกะไบต์ต่อวินาที และอัตราการเขียนอยู่ที่ 1,700 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าโคตรเร็วนะครับ และก็การ Input Output นะครับสามารถทำได้ 135,000 IOPS และ 140,000 IOPS นะครับ Endurance อยู่ที่ 40 กิกะไบต์ต่อวันนะฮะ แล้วก็ Controller ของมันจะเป็น SF2282 ในส่วนของ NAND Flash จะเป็น Toshiba เช่นเดียวกัน Interface จะเป็น PCI Express Gen 2 X8 นะครับ มีหลายขนาดให้เลือกด้วยนะครับตัวนี้ อาจจะดูวิชาการไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่อิงก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะได้ความรู้กันไปนะครับ ว่าการเลือก SSD นี้เราต้องดูอะไรกันบ้าง ส่วนถ้าเพื่อนๆถามเองว่า ใครควรจะใช้ SSD นะครับ ผมตอบได้เลยทุกคนนะครับ ทุกคนควรจะใช้ SSD แล้วนะครับ ยุคสมัยปี 2015 นี้ Harddisk ของคุณน่าจะช้าเกินไปแล้วนะครับ ในส่วนของ คนที่ไม่ควรใช้ก็มีนะครับ คือคนที่สมมุติ run เซิร์ฟเวอร์เว็บบอร์ดนะครับ อย่างเช่นบอร์ด Overclockzone ของเราเนี่ย มีคน refresh วันหนึ่งเท่าไหร่ พิมพ์ข้อมูลเท่าไหร่ มี Input Output Input Output ตลอดเวลาอย่างนี้ Endurance ของ SSD ก็อาจจะหมดอายุเร็วนะครับ พวกนั้นก็ควรจะไปใช้ Harddisk แบบเจาะจงโดยเฉพาะมากกว่านะฮะอันนี้ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางร้าน Memory Today ด้วยนะครับที่ ติดต่อกับ OCZ ส่งอุปกรณ์มาให้เราทำพรีวิวอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็น SSD Week ด้วยนะครับกับ Overclockzone ของเรา เราก็จะทำการรีวิว SSD หลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวิดีโอและบทความนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ